การจัดตั้งศูนย์ปรองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปฟื้นฟูประชาธิปไตยและนโยบายความมั่นคงแห่งรัฐตามนโยบายของคสช.นั้นจะใช้กลไกของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในทั้ง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือทำงานควบคู่ไปกับศูนย์ปรองดองในสามโรดแมพซึ่งที่ผ่านมาในขั้นที่หนึ่งนั้นเป็นการแสวงหาความร่วมมือจากทุกฝ่ายเพื่อลดความขัดแย้งของประชาชนทุกระดับจนสามารถรวบรวมความคิดเห็นจากประชาชนได้กว่า สามแสนห้าหมื่น ฉบับที่ส่วนใหญ่สนใจในเรื่องของปัญหาปากท้องก่อนนำข้อมูลเหล่านี้ลงสู่การปฏิบัติในโรดแมพระยะที่สองโดยกำหนดให้กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองพลทหารราบที่สี่ส่วนแยกหนึ่งจังหวัดกำแพงเพชรเป็นต้นแบบเข้าดำเนินงานแบบใกล้ชิดถึงประตูบ้าน
นโยบายที่ทางจังหวัดนะครับจะได้ร่วมกับท่านผู้บัญชาการกองพลในการดำเนินการ รวมทั้งเรื่องศูนย์ข่าวอำเภอศูนย์ข่าวจังหวัด แล้วก็โครงโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองนะครับ โดยประสานงานกับทางทหารอย่างใกล้ชิดนะครับ
จุดสำคัญของโรดแมประยะที่สองนี้คือผู้บังคับหน่วยในแต่ละพื้นที่จะต้องรับรู้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเป็นรายอำเภอหน่วยทหารจะเป็นฝ่ายไปร่วมส่งเสริมงานของส่วนราชการให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นโดยนำร่องที่อำเภอพานกระต่ายซึ่งเขาจัดหน่วยเคลื่อนที่หรืออำเภอยิ้มอยู่แล้ววันนี้ชาวอำเภอพานกระต่ายจึงยิ้มอย่างมีความสุขจากกิจกรรมที่หน่วยทหารนำไปเพิ่มเติมทั้งการเดินทางไกลและเก็บขยะการพัฒนาวัดชุดแพทย์รักษาประชาชนโดยเฉพาะนางสาวสายฝนมาน้อยที่พิการเดินไม่ได้แถมพ่อก็ป่วยไม่สามารถทำงานได้เบื้องต้นกรมทหารพรานที่ สามสิบห้า เข้าปรับปรุงซ่อมแซมบ้านและเตรียมขยายพื้นที่บ้านที่เทศบาลสร้างให้
ซึ่งท่านแม่ทัพได้ให้นโยบายและสั่งการในการดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับแล้วก็กิจกรรมโครงการบ้านวัดโรงเรียนเพื่อให้สานต่อนะครับการสมัครสมานสามัคคีเดินหน้ารถแมพของเราต่อไปสำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนก็จะได้เขาเยียวยาได้ดูแลเป็นพิเศษเป็นรายๆไป
ก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานทุกฝ่ายคือทหารพรานทั้งผู้ว่านายกเทศบาลที่ที่มาช่วยในวันนี้ถ้าถ้าไม่มีทุกท่านก็คือก็คงจะไม่มีบ้านใหม่ในวันนี้ค่ะ
ความปรองดองสมานฉันท์จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อประชาชนให้ความร่วมมือร่วมใจในรูปแบบสามประสานโดยมีพลเรือนตำรวจทหารเป็นเจ้าภาพหลักทำกิจกรรมสร้างความรักความสามัคคีอันเป็นการคลายทุกข์สร้างสุขให้กับประชาชนศูนย์ข่าวจังหวัดพิษณุโลกรายงาน